ช่วงแอบแทงข้างหลัง
เชิญเชิญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห้องใครบ้าง
อันนี้ห้องไม่ใครไม่รู้หนูสาวติดไว้แล้วหนูเขียน toilet ภาษาอังกฤษแต่ไม่ไม่รู้ใครเอา
อ๋อนี่เป็นห้องห้องน้ำอันนู้นฝั่งนู้น
ไอ้นู้นเป็นห้องเก็บของแล้วค่ะตอนนี้
ขอดูห้องเก็บของ
เห็นบอกว่าก่อนที่เป็นเป็นห้องของพะแพง
ห้องหนูหนูนะห้องนี้
อ๋อเหรอ
ตอนนี้กลายเป็นแบบโลกเป็นเก็บของอย่างเดียว
อันนี้ห้องหนู
ใช่ค่ะ
นอน
ห้องนอน
เขาก็มีห้องน้ำสุดนี่
เนี่ยเนี่ยหนูหนูหนูพยายามจะ paint เองให้มันสวยๆ paint ได้แค่นี้เห็นมันมันน่าเกลียดเขียวเอาออกเลย
ไม่ต้อง paint
เขียว
มึงอย่าทำเถอะ
ก็อยากทำเป็นเป็นแบบเถาวัลย์แบบนี้ปุ๊บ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 ไง
เราได้แค่นั้นอ่ะ
ก็ได้พอเห็นแล้วมันไม่สวยก็เลยไม่
นี่
เขียวเห็นแล้วมันไม่สวยก็เลยไม่
แต่ที่สำคัญน่ะวันนี้เดี๋ยวได้ค่าตัวปุ๊บลูกไปเปลี่ยนทีวีซะนะลูกนะ
ทำต่อ มันก็ไม่ได้ดูอยู่แล้วหนูไม่หนูไม่เคยได้ดูทีวีเลยนะหนู
เหรอ
โอ้ยก็ยังมีอะไรสีเขียวเนาะนี่นี่ใช้ป่ะผลิตภัณฑ์ในนี้ใช้ป่ะ
ใช่
นี่
นึกว่าไม่ใช้เพราะว่า
ไม่อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ไป
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อ่ะกล้องมาดูนี่มาเข้ามา
ไม่เอา
กล้องเข้ามากล้องเข้ามา
อย่ามายุ่ง
กล้องเร็ว
จะได้รู้
เร็วเข้าไปดู
เมื่อกี้เข้ามาเปลี่ยนเลือกชุดอะค่ะ
นี่ชุด
อ้าวแล้วนี่คืออะไร
แม่ซื้อให้ยังไม่เคยแกะป้ายสักอันเลย
จริงเหรอ
แม่ซื้อให้หมดเลยค่ะ
จริงๆด้วยเสื้อผ้าแม่ซื้อมาให้นางเป็นอย่างนี้หมดเลย
ไม่ไม่เคยแกะป้ายเลย ไม่เคยแกะป้ายสักอันเลย
ใส่หรือยังไม่ใส่
ยังไม่เคยใส่ด้วยค่ะ
ทำไมแม่ซื้อให้ทำไมถึงไม่ใส่
ทำไม
ไม่ใช่ก็คือยังไม่มีโอกาสได้ใส่หนูไม่ค่อยชอบแต่งตัวอยู่แล้วไงแบบชอบแบบใส่เด็กแว้นแบบนี้อยู่แล้วหนู
อุ้ย
ใส่เด็กแว้น
หล่อนเป็นเด็กสกอยมาก่อนเหรอ
แล้วมีมีแบบว่าเอาเสื้อผ้ามาให้หนูด้วยนะ
โอ้ยอย่ามายุ่งเสื้อในอ่ะเดี๋ยวเปิดนะตู้นี้มีเสื้อในทั้งนั้นเลย
อยู่นู้นอยู่นู้น
ไม่เอาพี่หนุ่มเดี๋ยวพี่หนุ่มเปิดดู
เร็วเร็วไป
ไม่แล้วที่สำคัญมันลามมาถึงเสื้อผ้าที่สี
เขียวเหมือนกัน
ด้วยอ่ะ
นี่
นี่ก็แม่ซื้อให้
อันนี้แม่ไปซื้อกับแม่ค่ะแม่
หนูก็เลยเลือกสีเขียว
หนูก็เลยเลือกสีเขียวแล้วลูกหมายหมายถึงหนูใส่กางเกงสีเขียวแล้วเสื้อสีอะไร
เสื้อสีก็เขียวต้องใส่กับขาว
นี่ไงเขียวเขียวเงี้ย
ถ้าเขียวแรงแล้วก็ขาว
แต่ถ้าเขียวแดงหนูชอบอยู่แล้วหนูชอบใส่
เขียวแดง
ไปตรงนู้นไปคุยที่
ไม่เอา
เร็ว
เสียวขาวอ่ะ
ว่าเขียวแดงในเวลาเดียวกัน
ไม่เขียวแดงสวยเขียวแดงสวย
จริงๆชอบแดงแดงสดเนาะ
อ่านั่งนี่
เขียวแดงก็ได้นะ
เป็น
นั่ง
ไอ้อย่างเงี้ยมันก็เขียวแดงแต่ว่าไม่ใช่เขียวเสื้อเขียวแล้วก็แดงอยู่
เอาแมวนอนที่ห้องนี้ด้วยเหรอ
นี่อย่างเงี้ยเหรอเขียวแดง
ทำไม
ไม่ใช่มันมีเสื้อในเต็มเลยหนูโยนเข้าไปในนี้เต็มเลยอย่าดูเลยมันน่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดเอาไปรุ่น
มันไม่มีอะไรที่ดีแล้วล่ะ
ไม่มีแกะป้ายเลยอ่ะพี่มดดำ
ทำไมถึงไม่เอาเสื้อผ้ามาใส่
ก็มันก็ไม่มีโอกาสจะใส่ไปไหนไงใส่อยู่บ้านหนูก็ไม่ใส่ไง
ออกงงออกงานก็ใส่ไปสิ
มันเป็นเสื้อผ้าแม่นางซื้อให้นาง
มันยัดอยู่ฝั่งนู้นลกหมดเลยนี่ไม่นี่กล่องกล่องกล่องชอบเก็บกล่องเก็บปัญญาอ่อนกล่องนี่แหละนี่ดูมงกุฎมงกุฎดูดิ
ไม่แต่นี่
มงกุฎมงกุฎ
เธอทิ้งมา
ครึ่งหนึ่ง
นี่ก็เสื้อในไม่มีอะไร
เอว
สมัยพี่โอใส่ได้สมัยก่อนสาวๆนี่ ผอม
มงกุฎอะไรยะ
ทิ้งไหม
อาศัย
ไปดูไปดูไปดู
ไม่พี่พี่โหน่งอันนี้ทิ้งไหม
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ทิ้งไหม
ไม่ใช่ถุง power bank ถุง power bank ขนแมวเต็มเลย
ถุง
ขนแมวเยอะมากเลย
โอ๊ยตายแล้วสีเขียว
เอาว่าเดี๋ยวถ้าไม่ใส่เดี๋ยวเอาไปใส่
ก็วันก่อนไม่ให้ไปต้องเยอะ
อ่ะเดี๋ยวมาคุยตรงนี้ต่อมามาเปิด
ทำไมอ่านหนังสือแก้กรรมทำให้รวยล่ะ
ไม่ใช่หนูชอบอะไรเกี่ยวกับพระอยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเขามีเสื้อผ้าที่ไม่ได้แกะเยอะมากเลย
ไม่แม่นางซื้อให้
อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้วรู้แล้วรู้แล้วทำไมมันมีอะไรมันมีอะไร
มันมีเสื้อในเต็ม
ไม่คืออะไรรู้ป่ะ
มันยัดยัดยัด
น้องกองยัดทุกอย่างเข้าไปในนี้ไง
ใช่ คือโยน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 ไว้เต็มหมดเลยไงเห็นไหม
หรือยังไงอ่ะ
แล้วมันมีเสื้อในตรงนี้เต็มเลยกี่กี่ตัวก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ก็เห็นใจนางนะนางอยู่
อย่างเดียวแล้วมันสกปรกอันนี้มันไม่มีอะไรมีแต่กระเป๋ามันไม่มีอะไรไม่ร้องไห้แล้วนะมันมีแต่เสื้อในจะดูเสื้อในหนูเหรอ
เนี่ยกูไม่
วันนี้เร็ว
มันไม่คือไม่อยากให้เห็นว่ามันมันสกปรกแบบกองกองไม่ยอมพับ
เข้าใจไม่หรอกเห็นแล้วเพราะว่า
คือไม่ยอมพับแบบ
ตัวเองทำคนเดียวไงคุณผู้ชมเขาเขาเข้าใจใช่ป่ะทำความสะอาดคนเดียวมีคนมาช่วยไหม
มีปะ
มีไหมเดี๋ยวพี่ตอบพี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุ่มมันดึงอีกเดี๋ยวไม่มีอะไรมันเก็บถุงไว้
สมาธิ
มันไม่มีอะไรมันมีแต่ถุงมันไม่เก็บถุงถุงบ้าๆไม่ชอบเก็บถุงเลยไม่ชอบคนชอบเก็บถุง
เก็บถุงบนห้องนอนด้วยเหรอ
หนูเก็บถุงสวยๆไม่ชอบเก็บถุง
มากเลยอ่ะ
มีแต่ถุงเห็นไหมไม่มีอะไรเลยนี่แม่ซื้อให้ก็ไม่ใช้
นั่งสมาธิแต่ถามนางหลายทีแล้วนาง
พี่หนุ่มเอา
เอ็มมี่ไปนั่งนี่ไปนั่งนี่
เอาดูเอาดูแฟนหนูก่อนนะ
ไหนไหน
ป๋อป๋อป๋อ
ไม่แล้วเนี่ยเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้อ๋ออันนี้เคยเคย
นี่มีแต่ขนแมว
อ๋อเคย
ไปนั่งนี่
แล้วเขาเสียชีวิตไปแล้ว
ใครนะ
ใช่ใช่
อ๋อเนสเนสมานั่งนี่นั่งนี่เร็ว
ไม่นั่ง
ไม่มีใครแกล้งแล้วมานั่งคุยกันแล้ว
คุยกันให้รู้เรื่อง
มาเล่นเกมกันดีกว่าไม่มีอะไรเห็นไหมมันไม่มีอะไรมันน่าเกลียดพี่หนุ่ม
อะไร
มันน่าเกลียด
และนั่นก้อนอะไร
อันนี้ไอ้เน่า
ไอ้เน่าอะไร
พี่หนุ่ม
อะไรคือไอ้เน่าไว้อะไรคือไอ้เน่าอันนี้ของใครนี่ของใคร
อันนี้ของของน้องชาย
น้องชายน้องชายเล่นกีตาร์จริงเหรอ
นั่นแหละของเด็กของเด็กของ
ไปนั่งนู่น
ไม่เอาพี่หนุ่มมันน่าเกลียด
ไปนั่งนู่นเร็ว
ไม่มีอะไรน่าเกลียดแล้วเชื่อสิ
เออนี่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 หนูก็เอาตรงนี้เหี่ยวโยนลงมายัดหมดเลยอย่ามาดูในตู้
ไม่มีอะไรน่าเกลียดแล้วเพราะว่า
อย่ามาดูในตู้อย่ามาดูในตู้เห็นไหมมันไม่มีอะไร
ด้วยอ่ะ
มันไม่มีอะไรที่โทรศัพท์ใช้ไม่ได้แล้วมันมีอะไรเลย
สุดยอดสุดยอด
อันนี้พังแล้วมันมีแต่ของพังหมดเลย
เอาพะแพงให้พะแพงช่วย
ครับผม
เมาส์หน่อย
เมาส์เหรอเรียกว่าแบบพูดในเรื่องที่เรารู้สึกว่าประทับใจเขาดีกว่าเหมือนแบบเขาเป็นคนจริงใจเห็นอย่างเงี้ยแพงรู้สึกว่านี่คือธรรมชาติเขามันเหมือนมันมันเหมือนแบบ เขาคิดอะไรแสดงอะไรทุกอย่างมันเป็นตัวเขาไปหมดเลยแพงรู้สึกว่าเอออยู่กับคนแบบเนี้ยเราปลอดภัยแล้วเราแบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจริงใจมาก ซึ่งโลกใบนี้มันโหดร้ายมากค่ะ คนจริงใจอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยนี่อายุเท่าไหร่นี่พูดโหดร้ายขนาดนั้นเลย
หนูรู้สึกว่าแบบเออมันเป็นคนน่ารักอะ
ไม่เหมือนเหมือนที่มันหนูชอบตายเพราะปากตัวเองชอบเอาเรื่องตัวเองไปเล่าให้คนอื่นฟังอะไร
เอออันนี้คือข้อเสีย
เจอเจอปัญหากับ
แล้วก็ในเมื่อเราก็
ร่วมงานเหรอ
เราก็ไว้ใจทุกคนอยู่แล้วอะ
มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ว่างั้น
พูดทุกเรื่องเลย เรื่องส่วนตัวส่วนตัวมึงแบบไม่ไม่คัดกรองคนเลยอะว่าแบบสนิทไม่สนิท
อ๋อ อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังหมดเลย
ใช่แค่
อะไรเงี้ยเขาจะเล่าอะไรเงี้ยบางที
ก็เลยตายเพราะปากตัวเองจริงๆ
ไป
คนมันก็เลยเอาไปพูดพูดพูดต่อต่อต่อ
ยังอยากจะเล่นอะไร
อยากเล่นตลก
อยากเล่นตลกนี่
พี่อาร์ตพี่อาร์ต
ชัดเจนมากเลยอยากเล่นตลก
พี่อาร์ต พี่หนุ่มด้วยขอเล่นตลก
นั่นไง
อยากเล่นตลกหนูไม่อยากหนูหนูขออะไร
ถอนหายใจ
หายใจทำไมอะ
ตอบคำถามให้ตรงหมดเลยนะ
ไม่การทำงานเขาก็โอเค
ใช่ถ้าหนูทำงานหนูก็เต็มที่นะ
ยังไงไม่อยากเป็นนางเอกไม่อยากเล่นละคร
ไม่ชอบไม่อยาก
อยากจะเล่นแต่ตลก
หนูไม่ชอบหนูไม่อยากสวย
หนูบ้ามาก
หนูไม่อยากสวยหนูไม่ชอบบทสวยๆหนูไม่ใช่คนสวยไงหนูไม่ชอบคนหนูไม่อยาก
ทำไมอ่ะ สวยนะ
ไม่ชอบคนไม่ชอบคนสวย
พี่อาร์ตจะรับพิจารณาให้เล่นละครไหม
ให้หนูเล่นเป็นบทไหนก็ได้ที่ไม่ใช่
ได้ไหมให้เล่นหน่อย
ไม่ใช่สวย
โอ้โห
เตียงนางไม้ภาคสอง
ๆให้หนูเล่นเป็นบทอะไรก็ได้
อยากเล่นตลกเนาะ
อยากเล่นตลก
อ่ะสุดท้ายฝากผลงาน
วันนี้ร่างกายหนูพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะใช่ค่ะ
พร้อมจะรับงานแล้ว
ไม่อยากเป็นนักร้องไม่มีใครเอาพี่ไปเป็น อยากเป็นนักร้องไม่มีใครเอาหนูไม่เป็น
เอาเป็นว่าพี่ตอบให้ว่า อย่าพูดเรื่องนักร้องลูก
เออก็ได้
พูดเรื่องผู้จัดเรื่องละครที่หนูอยาก
เอางี้
ขอขอ
เรื่องละคร
ฝากละครฝากละคร
นะ
ผู้จัด comedy หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะที่ไม่ใช่ comedy ก็ได้ที่อยากให้หนูไปเล่นบทไหนก็ได้หนูก็จะทำให้ดีที่สุด
แล้วละครที่เล่นน่ะฝากหน่อย
ฝากหน่อย
ละครที่หนูเล่นเรื่อง Cupid the Series ตอนกามเทพหรรษาค่ะหนูเล่นเป็นพี่สาวของเต้ยจรินจรินพร
กับ
พี่บอยปกรณ์ on air เร็วๆนี้นะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
อาเมเรียจาคอบ
หนูก็ลองไปด้วย
เออ
เอาแพงฝากหน่อยฝากอะไร
เย้เดี๋ยวเร็วๆนี้นะคะ วงรูบิกก็จะเป็นวงที่แพงเอ่อเขาเรียกว่าสร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ไป feat ขอ feat ด้วยนะ
ได้ ตอนนี้ก็เป็นโปรเจกต์โชว์รูมนะคะของ Genie Records นะคะ ก็ฝากวงรูบิกด้วยค่ะ เพลงที่กำลังจะออกชื่อ
เป็นแนวอะไรอ่ะ
จริงๆก็จะมีความเป็น
ร็อก
ร็อก
เป็นร็อกเป็นมีฟังก์มีพังเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยก็ผสมผสานเป็นทดลองทดลองหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากด้วยสำหรับเพลง Goodbye นะคะ
ก็ไป featuring ด้วยไหม
นี่
อย่าลืมนะ
ก็นี่ไงขอ
มึงไปเป็นนางเอกดีกว่ามึงเรื่อง featuring
จริงๆ ถ้าร้องเพลงอาจจะร้องเพราะก็ได้นะ ยังไม่เคย
ฟังแล้ว ฟังแล้ว
หยุด
ถ้าตั้งใจร้องได้
เฮ้ย อยากได้ไหม
อยากได้ค่ะ
อยากเปลี่ยนสักทีเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนมากี่ปีแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนทุกๆเดือนค่ะ
เปลี่ยนเดือนหนึ่งเธอเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่
ซักหมายถึงซัก
ซักใช่ค่ะ แม่บ้านโม่หนูมีโบเป็นลายเป็นเทนอะไรหนูมีเต็มเลยสีเขียว
แสดงว่าไม่เอาอีกแล้วใช่ไหมนี่จะ
เอาเอาเอา
วันนี้ทางรายการมาเยี่ยมแล้วเนี่ยนะมี
เอาเอา
สารพัดมาให้เนี่ย
จะได้ มีเปลี่ยนเยอะๆ
วันนี้มีชุดเครื่องนอนโตโต้มาเปลี่ยนให้โอเคเปล่านี่
ขอบคุณค่ะ
ด้วยคนมาจะได้ไม่ต้อง
อ่ะโอเค วันนี้เวลาหมดแล้ว ขอบคุณแขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะน้องแพง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเจ้าของบ้านวันนี้
รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็สนุก
และอีกอย่างหนูจะต้องเปลี่ยนไอดอลด้วยลูก หนูจะต้องเปลี่ยนเป็นไอดอลเป็นภัคจีราก็ยังดีกว่าเฟี้ยวฟ้าว
เอาโอเค ขอบคุณ เอมมี่ ขอบคุณครับ
ไปเถอะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อหลังรายการใช่ไหม วันนี้ถ้าสมมติคุยทั้งวันก็ไม่หมดนะ หมดเวลาแล้วครับกลับมาเจอพวกเราได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์นะฮะบ่ายสองโมงทางช่องสาม เอช ดี อย่างนี้ วันนี้พวกเรา เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ พี่น้อง พี่เอามายัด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 มาทีนี้มันไม่มีอะไรเลย
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอน กดไลค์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 